ผมปอ TNP Car นะครับ จะมาตอบปัญหานะครับ เรื่องของ แนะนำเทคนิคการแต่งรถยนต์นะครับ ต้องบอกก่อนว่าเช้านี้สำหรับตอนตอบปัญหาเรื่องรถยนต์นะครับ ผมมีไอเดียขึ้นมาเมื่อคืนว่า อยากจะมาแนะนำเรื่องของการแต่งรถนะครับ ว่าแต่งรถยังไงให้โดนนะครับ ผมต้องบอกก่อนว่าการแต่งรถเนี่ยเราจะแบ่งออกเป็น 3 ประเภทนะครับ แต่งแบบที่1เนี่ยเขาเรียกว่าแต่งแบบ street นะครับ ก็คือจะมาแต่งแบบรถญี่ปุ่นนะครับ ก็คือจะมีใส่ล้อ ใส่ท่อ ใส่เบาะนะครับ อันนี้คือหนึ่งประเภทที่1ประเภทที่2เนี่ยคือแต่งแบบรถแข่งนะครับ รถแข่งเนี่ยก็จะมีใส่ roll bar นะครับทำให้รถดูโหดๆดุๆนะครับ อันสุดท้ายคือ แต่งแนวใช้คำว่าแต่งแนวแฟนซีแล้วกันนะครับ โหลดเตี้ยแอก นะครับ เครื่องเสียงดังๆทำเบาะแบบสีหนึ่งนะครับ แล้วก็ เขาเรียกว่าอะไรไฟแวบๆอะไรอย่างเงี้ยแล้วกันนะครับ แนวที่ผมชอบที่สุดเนี่ยคือการแต่งแบบ street คือ แต่งยังไงให้รถยังดู เป็นรถ คันเดิมนะครับ แต่เป็นรถที่ดูมี ราคามากขึ้นนะครับ เช่น ผมยกตัวอย่าง รถแต่ละคันเนี่ยเขาจะถูกดีไซน์ออกมาด้วย วิศวกรที่โรงงานละ ทีเนี้ยสิ่งที่เราจะสรรเสริญเขาเติมแต่งเพิ่มเข้าไปเนี่ยเหมือนเราแต่งหน้านะครับ ถ้าแต่งเยอะออกไปก็ดูเป็นงิ้วนะครับ ถ้าเราแต่งพอดีอย่างพวก makeup artist เนี่ยเขาจะทำให้นางแบบคนนั้นเนี่ยดูเป็นนางแบบคนเดิมแต่สวยขึ้นกว่าเดิมนะครับ สิ่งแรกที่เราให้ความสำคัญเลยนะครับ คือล้อนะครับ ล้อเนี่ย ก็จะแล้วแต่แนวนะครับสำหรับผมผมจะชอบล้อที่มีเป็นก้านนะครับ โดยก้านที่เราใช้เนี่ยจะเน้นต้องเป็นก้านบางนะครับ มันจะมองเข้าไปเห็นมิติของล้อนะครับ อันที่สองเนี่ยถ้าเลือกล้อเนี่ยเราเลือกที่ offset นะครับ ก้านเนี่ยจะต้องค่อนข้างงุ้มและยกขึ้นมาเป็นลักษณะนี้ แต่ถ้าใครก้านที่ตรงๆอย่างเงี้ย จะยังดูไม่มีมิติ ก็บอกตรงๆว่าล้อดูไม่แพงถ้าล้อแพงสังเกตดูก้านจะงุ้มอย่างนี้นะครับ ส่วนอีกอันนึงเขาเรียกว่า off ที่เขาเรียกว่า off ลึกนะครับ คือช่วงขอบล้อจะต้องยิ่ง เป็นแนวขนานตรงขอบล้อเนี่ย เป็นแนวขนานแบบนี้ขอบล้อมากเท่าไหร่ ก็ยิ่งเท่เท่านั้นเขาเรียกว่า offset ลึกนะครับ เรื่องแรกผ่านไปคือล้อ แล้วล้อที่ผมแนะนำเนี่ย ผมแนะนำว่า ถ้าเป็นของผมใช้เนี่ย ผมจะใช้ล้อนอกนะครับ ก็ สมมุติแบรนด์ญี่ปุ่น ที่เราแนะนำก็จะมี W Work N G นะครับ SSR อะไรก็ได้ แล้วแต่ชอบ แต่ต้องเป็นแนวล้อที่ผมย้ำว่าผมสนับสนุนล้อแท้นะครับ แต่ถ้าใครชอบล้อไทยก็เลนโซ่อะไรก็ว่าไปแล้วแต่ชอบนะครับ อันที่สองนะครับ ในการแต่งที่คุณต้องเปลี่ยน ผมใช้คำว่า สำคัญแบบ 90% เลยคือโช้คอัพนะครับ บางคนถามว่า เอ้ย เปลี่ยนโช้คแล้ว มันมองไม่เห็นเนี่ยได้อะไร ต้องบอกงี้ รถที่เราเลือกออกมาเนี่ย standard เนี่ยคือล้อ 15 16 17 เนี่ย วิศวกรเขาออกแบบมาแบบหนึ่งนะครับ แต่พอเรา มาใส่ล้อที่ขนาดใหญ่ขึ้น ยางที่บางลง รับแรงกระแทกมากขึ้น ถ้าเรายังใช้โช้คอัพเป็นแบบเดิมอยู่นะครับ มันจะไม่รองรับกับ การกระแทกนะครับ การเด้งของโช้คนะครับ ตัวแกนในโช้คก็ดี ตัวแรงอัดของน้ำมันก็ดี ทำภาษาโช้คอัพเขาเรียกว่า bump กับ rebound นะครับ แล้วรวมถึงสปริงที่ออกแบบมานะครับ โดยโช้คที่ผมแนะนำพื้นฐานนะครับสำหรับรถ street ง่ายๆนะครับ ก็จะมีพวก Tein ก็ดี RSR ก็ดี Vertex ก็ดีนะครับ อันนี้เป็นแบรนด์ที่มาตรฐานนะครับ แต่บางคนบอกว่าเฮ้ยเอาโช้คเดิมไปตัดสปริงเนี่ย ผมบอกเลยว่าถ้าคุณไม่ได้เตรียมประเมินการในการซื้อโช้คนะครับ ก่อนที่คุณจะซื้อล้อ ผมค่อนข้างฟันธงเลยว่า ค่อนข้างที่จะเสีย performance รถมากๆ อย่างเมื่อก่อนเนี่ย แต่งกันง่ายๆครับ ตัดสปริง อัดน้ำมันโช้คใหม่นะครับ ไปให้ร้านโช้คร้านทรงร้านอะไรอย่างนี้ใส่ ขับออกมานี่เด้งแบบ คุณภาพของรถมันหายไปเลยครับ นะครับ อันนี้ผมก็แนะนำจุดที่2ล้อโช้คนะครับ อันต่อมานะครับก็คือสเกิร์ตนะครับ สเกิร์ตเนี่ยผมก็แนะนำว่า ถ้าเป็น part แท้กับ part เทียมเนี่ยต่างกันยังไง part แท้เนี่ยมันจะเป็นงานเข้ารูปค่อนข้างเป๊ะมากนะครับ เวลาใส่มันจะรู้สึกว่าแบบ เนี้ยบหล่อ แต่ส่วนมากเนี่ย ก็ อยู่ที่อู่สีนะครับ คุณซื้อ part ที่ดีมา สเกิร์ตที่สวย แต่ถ้าคุณไปเจออู่สีห่วยเนี่ย ก็จบครับ เพราะว่าอู่สีเนี่ยมันเป็น finishing ที่ว่าจะประกอบให้คุณเนี่ยแนบไม่แนบ บางไม่บางนะครับ คือ part ที่ดีใส่และสวยเนี่ย คือจะต้องแนบกับตัวถังเนี่ยมากที่สุด แนบกับกันชนมากที่สุด จะต้องไม่มีช่องห่างนะครับ อันต่อมาก็คือเรื่องของท่อไอเสียนะครับ ท่อไอเสียส่วนมากเนี่ยบางคนก็เปลี่ยนโอ้โหตีมาดังลั่นทุ่งเลย ผมก็แนะนำว่าท่อเนี่ยถ้าคุณเป็นรถญี่ปุ่นก็ควรจะใส่ท่อ เชียนกงนะครับปลายมะพร้าวอย่างเดียวสมัยที่ผมซื้อเนี่ยอยู่ประมาณ 3,000 นะครับก็จะมีทรงไฮเปอร์ทรง HK แล้วแต่ชอบนะครับ ก็อันนี้คือหลักๆที่ควรจะใส่นะครับทีนี้เรามาทวนกันล้อโช้คนะครับสเกิร์ตท่อ ส่วนสเกิร์ตเนี่ยถ้าผมแนะนำว่าวิธีการดูสเกิร์ตแท้ไม่แท้เนี่ยดูง่ายมาก ดูอย่างที่หนึ่งนะครับ คุณลองสังเกตดูว่าโรงงานเนี่ยเขาเวลาออกแบบชุดแต่ง IMG หรือสมมุติแจ๊สเนี่ยจะมีชุดแต่งของมูเก้น part เนี่ยมันจะเรียบเนียนเนียนตาเลย ถ้าสมมุติ part อันไหนที่มันดูบวมๆนะครับตรงคลื่นตรงสันเนี่ยมันดูโค้งมนบ้างเหลี่ยมไปมั่ง แล้วก็เอามือล้วงไปข้างในเนี่ยจับแล้วมันจะขรุขระขรุขระเขาเรียกว่าไฟเบอร์นะครับอันนี้คือเป็น part เทียมนะครับซึ่งผมบอกได้เลยว่าถ้าดูด้วยตาดูบ่อยๆคุณจะดูออกเลยว่าถ้า part อันไหนมันดูเดิมๆจากโรงงานเนียบๆเนี่ยอันนี้คือ part แท้แต่ part อันไหนที่ดูขรุขระขรุขระอันนี้คือ part ก๊อปนะครับก็แล้วแต่ชอบนะครับแล้วแต่ชอบว่าชอบยังไงนะครับแต่สำหรับผมที่แนว street เนี่ยสิ่งที่คุณต้องใส่เลย ล้อโช้คสเกิร์ตท่ออันนี้คือ basic นะครับสี่อย่าง อันต่อมาแต่งยังไงให้โดนนะครับ ที่ผมพูดมาเนี่ยคือความสวย แต่เรื่องของ performance นะครับ performance อย่างแรกที่เราให้ความสำคัญนะครับแล้วผมย้ำเลยนะว่าสำคัญมากๆคือยาง นะครับ ยางเนี่ยบางคนบอกว่าเฮ้ยรถฉันยังดีอยู่ทำไมต้อง เปลี่ยนยางใหม่ด้วยนะครับยางเนี่ยผมบอกแล้วเส้นหนึ่งเนี่ยอายุใช้งานเนี่ยอยู่ประมาณ2ปีไมล์เนี่ยอยู่ประมาณ 50,000 โลนะครับแต่สำหรับผมเนี่ยประมาณ 20,000 โลเต็มที่ผมเปลี่ยนละเพราะว่าคุณภาพของยางเนี่ย มันจะเสื่อมลงนะครับแล้วก็ยางวิ่งไปเนี่ยมันจะดังคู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 อย่างเงี้ยคืออาการก็เรียกยางหอนที่มันหอนมาจากอะไร นะครับในโครงสร้างของยางเนี่ยมันเป็นผ้าใบเป็นเหล็กใยสานกันนะครับ ถ้าตัวโครงสร้างตัวนี้มันเสื่อมนะครับมันก็จะดัง วิธีการเลือกยางของผมนะครับถ้าเป็นรถบ้านนะครับผมแนะนำนะครับคุณจะใช้ยี่ห้อไหนก็ได้แต่คุณผมย้ำต้องเป็นดอกละเอียดดอกละเอียดคือดอก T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  นะครับ ส่วนดอกสปอร์ตเนี่ย จะเป็นดอกห่างนะครับซึ่งดอกสปอร์ตเนี่ยเราจะใช้กันในความเร็วสูงแบบเข้าโค้ง140 180 200ซึ่งในความเป็นจริง ดอกสปอร์ตเนี่ยผมว่าใช้บนท้องถนนเนี่ยได้ใช้น้อยมากนะครับแต่ถ้าคุณผมแนะนำ day use ใช้รถใช้งานชีวิตประจำวันซิ่งได้ ผมว่าดอกละเอียดเนี่ยเป็นอะไรที่ นั่งแล้วชิลขับแล้วมีความสุขนะครับก็เชียร์เป็นดอกละเอียดมากกว่ายี่ห้อที่ผมชอบนะครับส่วนตัวผมชอบโยโกรุ่น DB Decibel นะครับ โยโกรุ่นนี้เป็นอะไรที่ ผมใช้แล้วผมว่าตอบโจทย์ที่สุดนะครับอีกอันนึงก็จะมี Nitto รุ่น Invo อันนี้ก็เงียบแต่ถ้าใช้เกิน180เนี่ยค่อนข้างอันตรายถ้าเป็น Nitto นะครับแต่ถ้าใครใช้อยู่ใน average แบบ140 150ไม่เกินนี้ผม confirm ผ่านเงียบนะครับอันนี้สไตล์ผมคือชอบเงียบนะครับ ทีนี้มาแนะนำเรื่องความแรงต่อนะครับความแรงเนี่ยก็มีเปลี่ยนเครื่องยนต์ 1J 2J KE ก็ว่ากันไปแต่พื้นฐานที่ผมแนะนำว่าเปลี่ยนและแค่โดนเลยนะสำหรับคนที่แต่งรถเพื่อใช้งานผมบอกเลยว่า คุณเปลี่ยนแล้วชีวิตเปลี่ยนนะครับอันที่หนึ่งนะครับ เขาเรียกว่าแฟลชกล่องนะครับรถเดิมๆทุกคันเนี่ย มาจากโรงงานเนี่ยครับเขาจะมี เขาเรียกว่า performance ที่ถูกล็อก สมมุติล็อกเนี่ยเราล็อกจริงๆเนี่ยเขาล็อกเอาไว้ที่ 60-70% นะครับแต่ถ้าคุณเอารถของคุณเนี่ยรถอะไรก็ได้ Civic Camry CRV นะครับรถตู้ของรถผม Vellfire เนี่ยผมทำงานแฟลชกล่องใหม่นะครับ จากช่วง torque ที่ขึ้นช้าๆอย่างนี้กลายเป็นขึ้นแบบนี้เลยนะครับทำให้คุณขับสนุกขึ้นแล้วก็ประหยัดน้ำมันขึ้นด้วยนะครับแฟลชกล่องเนี่ยก็จะมี มือในเมืองไทยหลายๆคนที่เป็น tuner นะครับวิชัยการช่างก็ดี หลายคนนะครับลอง search ดูนะครับว่ากล่อง ที่ใส่แล้วทำให้รถแรงขึ้นนะครับค่าแฟลชเนี่ยก็อยู่ประมาณ10,000ถึง30,000นะครับขึ้นอยู่กับรถที่คุณใช้ถ้าเป็นรถ city car eco car ก็น่าอยู่ range ประมาณ10,000 10,000กว่าบาทถ้าเป็นรถแต่งเต็มๆก็รถยุโรปก็ไม่เกิน30,000นะครับอย่างแนะนำที่หนึ่งคือแฟลชนะครับรับประกันแรงขึ้นภายใน5นาทีแรงแบบตกใจนะครับว่าเอ้ยนี่รถคันเดิมหรือเปล่านะครับ อันต่อมาก็จะมี เรื่องเมื่อกี้ผมบอกท่อปลายหม้อพักนะครับสิ่งที่ผมอยากให้เปลี่ยนคือ header นะครับ header ถึงปลายทั้งเส้นเนี่ยรถคุณจะแรงขึ้นเลยแบบสัมผัสได้นะครับอันต่อมาก็คือกรองอากาศนะครับ กรองอากาศทำให้อากาศดูดเข้ามาโล่งขึ้นเสียงเวลาคุณเร่งเนี่ยเสียงมันจะได้ยินเลยพูดขึ้นมานะครับช่วงรอบต้นช่วงอากาศดูดเข้ามานะครับเพราะฉะนั้นเมื่ออากาศเข้าดีไอเสียก็ออกดีผ่าน header และปลายท่อนะครับแล้วก็การประมวลผลของความแรงก็ผ่านการสั่งงานโดย ECU นะครับผมเชื่อว่า แค่คุณทำตามอย่างที่ผมบอกเนี่ย3ข้อนะครับแฟลชกล่องเปลี่ยน head นะครับเปลี่ยนหม้อพักปลายเปลี่ยนกรองแค่นี้รถคุณแรงขึ้นแบบ เพียงพอแล้วนะครับแล้วก็หาคนแฟลชกล่องดีๆเนี่ยคุณสามารถเลือกได้เลยว่าคุณต้องการรอบต้นหรือว่ารอบปลายนะครับ อย่างนี้วันนี้ผมทวนนะครับ แต่งรถยังไงให้โดนแต่งรถยังไงให้โดนนะครับ แต่งให้สวยแบบ street นะครับ ก็คือใส่สเกิร์ตแนะนำเป็นสเกิร์ตแท้หรืองานก๊อปดีๆนะครับ อันที่สองล้อนะครับ ก็เปลี่ยนล้อให้เข้ากับรถเรา ถ้ารถยุโรปนะครับก็ AMG Brabus M ก็ว่ากันไป ถ้าญี่ปุ่นก็ Enkei RSR W Work BC ก็ได้นะครับ แล้วแต่ชอบ สเกิร์ตล้อนะครับ อันต่อมาก็คือเรื่องของโช้คอัพนะครับ ก็แนะนำโช้คไซส์กลางๆนะครับ Tein Vertex นะครับ อันต่อมานะครับก็มีปลายหม้อพักนะครับ เพื่อความหล่อนะครับประมาณ4ข้อรถคุณก็โดนได้นะครับแต่งยังไงให้มีแนวนะครับ ส่วน performance นะครับ performance ก็มีเรื่องของเครื่องยนต์เนี่ย ก็หลักๆนะครับ เปลี่ยนกรองอากาศ เปลี่ยน header ตั้งแต่ head ถึงปลาย แล้วก็ map กล่องนะครับแฟลชกล่อง แค่นี้รถคุณเนี่ย ก็จะแรงขึ้นแล้วนะครับ